ภัยไข้เจ็บ ต่างๆ
เงิน
ให้มีเงิน
พอละ พอละ
จะเลื่อนลง
พัน
พอแล้ว
พันล้านก็ว่าไป
พันล้านยี่สิบล้านพันล้านสองพันล้านสองหมื่นล้านสามหมื่นล้าน
ร้อยล้านหมื่นล้าน ล้านล้าน
สุขภาพ
ร้าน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 
สุขภาพแข็งแรง
วันนี้คุณจ่อยมีอะไรจะให้คุณแม่ครับ
การงานรุ่งเรือง
อมยิ้ม
แม่ของขวัญพวกเราทั้งสามคน แล้วแม่ก็เป็นคนเปิดนะจ๊ะ
อมยิ้ม มันอาจจะมีหนอนอยู่ก็ได้
นี่
มันอาจจะมีนอนอยู่ในนั้นแต่ยิบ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 
อมยิ้ม
ก็ให้ลูกสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
เอออมยิ้ม โอ้
เปิดใช่ไหมอมยิ้ม
สมหวังในความรัก
วางก่อนเออวางแล้ว
คนคนนี้ก็รวย
ขอให้
แกะแกะ
เถอะ
สอบได
แกะแกะ
้ข้าราชการได้รวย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 สุขภาพ
ระวังหนอน
แกะ
แข็งแรง
ระวังหนอนเด้อ
มีเงินล้านทุกคนเด้อให้ลูกผู้ขามีแต่ความสุขความเจริญ
เสียมเรียนเท่านอน
เดี๋ยว
ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ
วันนี้คุณจ่อยมอบอะไรให้คุณแม่ฮะ มาดู
เดี๋ยวเล่นมากเลย
แกะทออย่างเห็น
ครอบครัวมีความสุขความเจร
เอาแม่นอนมันสิมุ
แล้ว
ิญ
น
อ้าวไว้พ่อในคนนี้น้ำในแม่นี่
ร่ำรวยเงินทอง
ให้รวยๆเด้อ น้องนาเดียเด้อ
ร่ำรวย แต่ละคนให้มีเงินพันพันล้านนะลูกทุกคนแม่รักลูกทุกคนเลย
โอ้ย
สุขภาพแข็งแรงเพราะว่าเป๊กมาแล้ว
ของใคร
น่า
มันมา
หายแปลกมาก
มาหยุด
ชื่อหน่อยเรียง
โอ้
โอ้ย
โอ้ยพอใจว่ะ
นี่เด้สินเจ้เด้นี่สินเจ้หน่อยเอาให้ใส่ให้เราด้วยแล้ววะ
ผู้ใดโทรมา
อีปล่อยโทรมา
ปล่อยดูมันอย่าง
ซุปเปอร์ happy birthday
ว้าว
สุขภาพแข็งแรงขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย
ว้าว
เอ
ทุกคน
โอ้ย
เ
เอ๊
๊
เย
อ
ะนี่อะ
น้ำ
ะไห
้
ไร
นแนวเป็ก
อันนี้อย่าง
อันนี้อะไรวะ
อันนี้อย่าง ยังเปิด
เอ
น้ำหอม
เอามึงเสลยเห็น
ไหนแนวเป็ก
เอา
ยัง
ใช่
เอ
เปิดเปิดเปิด
เอ๊
เอ
ะรวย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 
เอเอเอขอให้ลูกมีเงินเป็นพันพันล้านสอบข้าราช้การติดนะ
เย
เอาให้แม่ละ
คะ สมหวังกับความรักทุกค
เอากระทาน้ำแม่คือก็
นถ้าไม่สมหวังแม่ก็จะหาให้มีอยู่นะ
เมาเมา
เอ้ยคนบางคน
เอ๊ะอะไร
มีอยู่นะ เอชอบ
เย
เอ๊
้
ใครเอามาเป็กบาทนี่
ะ
แล้วมอง
ชอบไหมนาเดีย
อันนี้ลา
ชอบไหมคะ
น้องเอามาเป็ก
อันนี้
นาเดีย
เลยน้อง
อันนี้อันนี้
เด้
เลยค่ะ
มึงซื้อมาให้แม่มึงซื้อมาใส่อีก ตัวนี้มีแผนด้วยนี่
อันนี้ลูกซื้อมาใช้เองใช่ไหมคะเอ
ก็เห็นแม่ไม่มีไง เออ
น่ารักมากเนาะหนูเดียเนาะสุข
ไปไปไป